เป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางครับแอดมินได้อยู่ที่ตำบลหาดพันไกรนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันฉัตรมงคลนะครับก็มีหน่วยงานที่มาคือผมในฐานะประธาน CSR ชุมพรกับพมจ.กับชมรมอัยยาราแล้วกองร้อยอส
อส ปันน้ำใจเพื่อสปันน้ำใจเพื่อสังคมครับกองร้อยอสเมืองชุมพรที่2ครับ
ครับผมแล้วก็มีทางปลัด อบต.หาดพันไกรวันนี้ก็เรามาบ้านหลังแรกก็คือบ้านนางบุญส่งวงมาลา อยู่บ้านเลขที่ 27/3 หมู่ที่ 9 ตำบลหาดพันไกร นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ท่าแซะวันนี้เราช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 12 รายนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุยกับทางพมจ.เลย
ไม่ต้องไปร้องเรียนที่อื่นนะเพราะว่าเนี่ยร้องเรียนนี่เลยโรงเรียนอบตเลยเพราะว่า
นะครับถึงรายละเอียด ที่ลึกลงไป
ค่ะก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็เราก็ทำเพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติ ของพระเจ้าอยู่หัวด้วยเนื่องจากว่าเป็นวันฉัตรมงคลนะคะวันที่4เนี่ยจะเป็นวันฉัตรมงคลนะคะแล้วก็กิจกรรมครั้งนี้เราก็จะเป็นในส่วนของการเยี่ยมกลุ่มเปราะบางนะคะเราก็ มาดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะในพื้นที่จังหวัดชุมพรของเราแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตำบลหาดพันไกรนะคะซึ่งคุณบุญส่งวงมาลานี่นะคะก็จะเป็น ผู้ที่ประสบความเดือดร้อนเนื่องจากว่าอยู่กันลำพังนะคะประกอบกับมีโรค เส้นเลือดในสมองตีบซึ่งยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ทางพม.ร่วมกับเครือข่ายนะคะ CSR แล้วก็ทาง อส
ชมรมอัยยาลา
ปัน
อส
ชมรมอัยรา
น้ำใจเพื่อสังคม
ปันน้ำใจเพื่อสังคม
อะไรนะคะ
อสปันน้ำใจเพื่อ
อสปันน้ำใจเพื่อสังคมนะคะเราก็มาดูแลช่วยเหลือตลอดจนในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหาดพันไกรนะคะทางท่านน้องปลัดนะคะมาวันนี้ก็มาเองแล้วก็ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่ามาครั้งนี้ครั้งเดียวนะแต่เราก็จะดูแลนะคะดูแลต่อไปนะคะจนกว่าสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะในส่วนของพม.เนี่ยนะคะเราก็ทำเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้แล้วนะคะก็คณะกรรมการพิจารณาแล้วก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะเงินจะเข้าบัญชีนะคะเงินจะเข้าบัญชีให้ 3,000 บาทนะคะวันนี้ก็เราก็มา ช่วยกันนะคะช่วยกันก็ ทาง ตัวน้องบุญส่งเองนะคะก็ รักษาตัวเองนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะรักษาสุขภาพตัวเองนะคะพยายามรักษาสุขภาพตัวเองนะคะก็ยังไงก็ทำให้ตัวเองได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะเราก็จะได้ ตอนนี้ก็ทางชมรมจิตอาสาของ อัยราใช่ไหมคะก็มาช่วยพาไปโรงพยาบาล ไปกายภาพบำบัดนะคะก็กำลังใจนะคะกำลังใจสำคัญนะคะกำลังใจสำคัญ ยังไงก็เรายังไงก็ขอให้เข้มแข็งไว้นะคะเข้มแข็งไว้นะคะก็สู้ต่อไปนะคะ
ทางปลัดนิดนึงครับว่า
ค่ะค่ะ เชิญ
เราดูแล
ครับ
ทาง
ก็หลังจากได้รับทราบเรื่องนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหาดพันไกรเองก็ร่วมกับทาง
ส่ง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทางอาสาสมัครผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็พยายามมาดูแลซึ่งก็มีหลายคณะด้วยกันที่มาดูแลแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง
กาชาดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับสำนักงานกาชาดหลายๆหน่วยงานนะครับเอ่ยไม่หมดนะครับแล้วก็อบต.เองก็ได้สนับสนุนรถพยาบาลกู้ชีพนะครับเพื่อรับส่งผู้ป่วยไปบำบัดตอนหลังก็ได้รับการร่วมมือจากทางกู้ชีพอส.กู้ชีพเข้ามาช่วยประสานงานอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องรถรับส่งก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าเกิดว่ารถของหน่วยงานไหนที่ติดภารกิจเร่งด่วนอะไรก็จะมีหน่วยงานคอย support อยู่ตลอดเวลาก็เป็นกำลังใจให้พี่บุญส่งที่ต่อสู้ชีวิตตรงนี้ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับให้กำลังใจกันแล้วก็เดี๋ยว เราไปดูเคสต่อไป
ข้าวสารยังมีอยู่นะข้าวสารยังมีอยู่ใช่ไหม นะ
เราอยู่ที่หมู่ที่ 16 ตำบลท่าแซะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นเคสที่ 2 ที่ 3 เราอยู่กับรองนายก
ท่านรองนายกเองค่ะ
เทศมนตรีเราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
สิทธิสมบูรณ์ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่สถาพร
เราอยู่กับพมจ.นะครับก็วันนี้เจอ2รายพมจ.มีใครบ้าง2ราย
อ๋อค่ะ ชื่ออะไรนะบ้านครอบครัวนะ
ที่นี้ไหม
จิตอะไรนะ
รัตดาวัน
นามสกุล อ๋ออันนี้เรามาที่ วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่ทางพม.นะคะทาง พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะร่วมกับเครือข่ายในระดับพื้นที่นะคะทางคุณสุรินทร์นะคะดร.สุรินทร์เหล่าพัฒนเกษมนะคะเป็นประธาน CSR ของจังหวัดชุมพรนะคะมีท่าน รองนายกนะคะกิติสิทธิสมบูรณ์นะคะท่านรองนายกเนินสันติแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สถาพรการจนะจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่16ตลอดจนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ของเรานะคะ ได้มาเยี่ยมครอบครัวของนางลดาวันนามสกุลอะไรนะคะ จิตธาราเอานามสกุลจิตธารานะคะวันกิจกรรมวันนี้นะคะเราก็จะเป็นการเป็นกิจกรรมที่เราทำเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะเนื่องจากว่า วันที่4เนี่ยจะเป็นวันฉัตรมงคลนะคะวันที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์นะคะแล้วพวกเราก็มาทำกิจกรรมกันกับกลุ่มเปราะบางนะคะทางสังคมในพื้นที่อำเภอท่าแซะของเราเพื่อเป็นการ ดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเราก็หลายๆฝ่ายเราก็มาช่วยกันนะคะในการดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะอันนี้ก็จะเป็นการถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่เราจะ สร้างความร่วมมือกันในการดูแลกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชุมพรของเรานะคะ นอกเหนือจาก นี้ก็ ต้องฝากไว้กับทางท่านผู้นำนะคะในระดับ ท้องที่ท้องถิ่นนะคะได้ช่วยกันดูแลนะคะเราก็มีทางภาคเอกชนมาช่วยหนุนเสริมเรานะคะเวลาในส่วนที่เรา อยู่เขาเรียกว่าอยู่ในนอกเหนือ ที่เราจะภาครัฐจะช่วยเหลือได้เราก็จะมีทางภาคเอกชนเข้ามาช่วยเรา อีกทางหนึ่งนะคะเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะไปช่วยกันแล้วก็เราก็มีอาสาสมัครในพื้นที่นะคะที่จะคอยดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เรานะคะเพื่อว่าเราจะช่วยเหลือดูแลให้พี่น้อง ในพื้นที่จังหวัดชุมพรของเราเนี่ยได้คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะหรือว่าด้อยโอกาสต่างๆทางสังคมได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ได้มาช่วยกันวันนี้ก็ถือว่าเราได้ทำ กุศลนะคะเพื่อผู้ด้อยโอกาสขาดโอกาสทางสังคมร่วมกันนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับชื่อ
ค่ะ คุณยายคุณแม่สวัสดีค่ะ
ชื่อแป๊ะ
จริง
ชัยสิทธิ์ศรีสมง
ชัยสิทธิ์
ครับ
อายุเท่าไรครับ
46
46
ครับ
อยู่บ้านเลขที่
203หมู่16หมู่16
203หมู่ที่16ตำบล
ท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ใช่
วันนี้ผมในฐานะประธาน CSR ชุมพรรวมกับพมจ.
ครับผม
แล้วก็มีรองนายกเทศมนตรีมีผู้ใหญ่มาเยี่ยม
อาสา
ครับผม
นะครับมาให้กำลังใจอาสาสมัครนี่มาทีมใหญ่เลย
สมัคร
นะครับ
ครับผม
ดีใจไหม
ก็ดีใจที่ว่าเข้ากันได้มา
เอาให้พมจ.พูดถึงโครงการวันนี้ที่มาเยี่ยมให้กำลังใจกัน
อันนี้ สำหรับโครงการวันนี้นะคะจริงๆแล้วก็พี่มาตามสัญญาใช่ไหมคะที่พี่รับปากไว้ว่าพี่จะไปเยี่ยมบ้านนะคะเพราะว่าวันก่อนที่พวกเราไปเข้าขายกันนะ เข้าขายกันแต่เราก็สัญญากันแล้วว่าเราจะ ลดละแล้วก็เลิกนะแล้วก็ให้ท้องด้วยได้ไหม อะไรนะเกิดเป็นคนเอาดีไม่ได้ก็อายอะไรนะวันนั้น
วันนี้ให้เลยให้เลย
<laughs> หน้าวันนั้น เราสัญญากันนะวันนั้นนะแต่ดีแล้วเนี่ยที่ว่า น้อง แปะเนี่ย คิดที่จะ ไปเป็นเขาเรียกได้เป็น
วิทยากรเพื่อ
ผู้ให้วิทยาทานแก่น้องๆที่มันไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสารเสพยาเสพติดนะก็นี่เป็นสิ่งที่ดีก็ฝากผู้ใหญ่ให้เอาไปเป็นเอาไปพูดสักชั่วโมงนี่ก็ได้
เอามาให้น้องๆมันนุ่มมา รอบซ่อง
ค่ะ
ผมว่าเรารอบซ่องมีขึ้นแล้ว
เขาติดโควิดกัน
มีคน
เราจำเสียนะผมไปเลยนะผมแย่อย่าไป
ใช่
เขาอยากไปเหมือนกัน
ก็ใช่เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยพี่ไปมาไปบริซ่องกับเฉลิมชัยไทย อะไรนะ ที่ยุทธในนิคมไปแล้วก็กลับแล้วก็วันนี้เป็นโครงการพิเศษนะคะที่เรามาเยี่ยมอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ว่าเราเนื่องในวัน ฉัตรมงคลวันครองราชย์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะพวกเรานะคะซึ่งประกอบด้วยเนี้ยทางพม.ทางประธาน CSR ดร.สุรินทร์เหล่าภัทรเกษมนะคะทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือท่านรองนายกทาง เทศมนตรีเนินสันตินะคะแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะซึ่งเป็นแล้วก็อาสาสมัครซึ่งเป็นตัวแทนของพม.ในพื้นที่นะคะพวกเราก็ถือว่าทุกคนพวกเรานี่เป็นคนว่าเป็นมือเป็นเท้าของพระเจ้าอยู่หัวที่เราจะมาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนของดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีให้พี่น้องประชาชนของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะก็ถือว่าพวกเราทุกคนทำงานแทนพระเจ้าอยู่หัวนะคะเรามาเยี่ยมครอบครัวทุกข์ยากเดือดร้อนซึ่งสำหรับของแป๊วันนี้เนี่ยทางพม.เนี่ยทางพม.ก็จะทำ ส่งครอบครัวให้อยู่กันกี่คน
มีสองคนทำไม
สองคนกับแม่เอาเดี๋ยวจัดการเลยจะทำสงเคราะห์ครอบครัวให้ด้วยสองรายนี้นะคะเดี๋ยวจะทำสงเคราะห์ครอบครัวให้จากเงินเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัว ผู้มีรายได้น้อยให้นะคะ 3,000 บาทนะคะ ก็ นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคุณสุรินทร์นะคะทาง CSR ประธาน CSR จังหวัดชุมพรที่เป็นภาคเอกชนที่เข้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือภาครัฐนะคะแล้วก็ทางท้องถิ่นท้องที่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะที่ได้มาดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเรากันนะคะก็ขอบคุณค่ะ
เลยโอ้ยขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
สำหรับเคสนี้นะคะก็เป็นแม่ของ ธนพัฒน์นะคะวราวรเกียรตินะซึ่งธนพัฒน์วราวรเกียรติเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนะคะหนึ่งในผู้ที่ เข้าค่ายบำบัดยาเสพติดของอำเภอท่าแซะนะคะในรุ่นที่1นะคะแล้วก็ได้สัญญากันไว้แล้วว่าจะลดละเลิกนะคะก็สัญญาวันนั้นก็สัญญากันแล้วว่าจะเลิกนะคะก็ตอนนี้ก็เลิกแล้วลูกเลิกตกลงลูกเลิกใช่ไหม
เลิกค่ะเลิก
แล้วตอนนี้ก็ไปทำงาน
ค่ะใช่
ได้เงินเดือนเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่ได้
ตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดเขาก็ให้กินให้ใช้วัน50 100 แต่ว่าเลี้ยงข้าว
อ๋อวัน ก็โอเคก็ถือว่าจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระแม่อีกทางหันึ่งนะคะเพราะ
ปร บพฤติกรรมก่อนค่ะ
ใช่เพราะแม่ก็ทำงานเลี้ยงคนเดียวนะคะ ทราบว่ามีน้องเรียนหนังสือด้วยผู้หญิงผู้ชายน้องผู้หญิงผู้ชายอ๋อผู้ชาย
ผู้ชายค่ะอยู่ปี 2แล้ว
โอเคแล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีๆนะแนะนำเขาให้ดีนะคะอย่าให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสารเสพติดทั้งหลายนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์กันนะคะทั้งในส่วนของพมจ.นะคะแล้วก็ทาง ประธาน CSR ก็คือทางดร.สุรินทร์เหล่าภัทรเกษมเป็นภาคธุรกิจเอกชนที่มาช่วยงานสังคมนะคะท่านรองนายกเทศมนตรีเนินสันตินะคะแล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่บ้านนะคะของ หมู่16นะคะตำบลท่าแซะนะคะท่านผู้ใหญ่ สถาพรกาญจนจันทร์นะคะก็มาเยี่ยมครอบครัว นะคะครอบครัวของคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
มนัสนันค่ะ
มนัสนันนะคะแม่ของธนพัฒน์
ค่ะ
นะคะแม่ของธนพัฒน์นะคะก็อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจนะคะมาให้กำลังใจแล้วก็ มาช่วยดูแลธนพัฒน์กันอีกทางหนึ่งนะคะทั้งทุกภาคส่วนนะคะในส่วนของอาสาสมัครพัฒนาสังคมซึ่งเป็นตัวแทนเพื่อสีชมพูชมพูเข้มๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพัฒนาสังคมที่อยู่ในพื้นที่นะคะมีปัญหาความเดือดร้อนอะไรนะคะก็แจ้งผ่านทางเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ใหญ่บ้านในส่วนของ เทศบาลนะคะหรืออาสาสมัครในพื้นที่ของเราเพื่อ ได้ช่วยกันนะคะช่วยเหลือดูแลช่วยเหลือนะคะเพื่อให้เราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเราก็ พวกเราทุกคนที่มาวันนี้นะคะถือเป็นผู้ที่ทำงานแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่10นะคะตลอดจน พระเจ้าอยู่หัวทุกๆราชการเลยค่ะเราเป็นข้าราชการนะคะเป็นภาคธุรกิจเอกชนที่มาช่วยราชการเป็นภาคส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกเราก็ถือเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำงานต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัวในการดูแลทุกสุขของราษฎรนะคะแล้วก็วันที่4เนี่ยเป็นวันฉัตรมงคลเป็นวันที่พระเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ทรงครองราชย์นะคะเมื่อวันที่4นะคะพฤษภาคมพวกเราก็มาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กันนะคะกับกลุ่มเปราะบางนะคะก็คือครอบครัวที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนนะคะเราก็จะมาดำเนินการช่วยเหลือในส่วนของพม.นะคะร่วมกับทางเทศบาลก็จะ ช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้นะคะเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้ก็ 3,000 บาทนะคะวันนี้ก็ทางคุณสุรินทร์ก็ทำ นำพวกน้ำดื่มนะคะมามอบให้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะในการที่เราจะ อยู่ในสังคมที่นะคะไม่ให้เราได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะไม่ต้องโดยเฉพาะลูกหลานของเราไม่ต้องไป หลงผิดนะคะไม่ต้องเดินทางผิดนะคะก็ฝากด้วยนะคะช่วยกันนะลูกของเราลูกก็พยายามสอนนะคะให้รู้จัก ช่วยกันนะดูแลเขาเรียกว่าบำรุงรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเพราะว่าที่เรามีผืนแผ่นดินให้อยู่ทุกวันนี้นะคะที่ทำมีให้เราได้อยู่ได้กินมีความสุขอยู่ในประเทศไทยวันนี้ก็เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ช่วยให้เราได้มีผืนแผ่นดินไทยเราอยู่จนทุกวันนี้
เป็นกำลังใจนั่งทำงานก็นั่งมอง
จ้ะใช่ ใช่ใช่
ขาหนูเหมือนนู่นเหมือนนี้
นะเลือกตั้งก็เลือกคนดีๆนะคะเลือกคนดีๆที่ คนที่ก็เรียกว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเพื่อว่าจะได้รักษา ประเทศชาติของเราให้เราอยู่ต่อไปนะคะก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ้ะจ้ะค่ะ ก็โชคดีนะ บ้านของวัดสุมนสินเจริญนะคะบ้านวัดสุมนสินเจริญนี่ก็เป็นผู้ที่ เข้าค่ายบำบัดนะป้าพูดตรงๆนะเข้าค่ายบำบัดยาเสพติดป้าไม่อ้อมค้อมเป็นเข้าค่ายบำบัดยาเสพติดและวัดสุมนก็สัญญาแล้วว่าวัดสุมนจะ เลิกเอาตั้งแต่ลดละเลิกแต่วันนี้วัดสุมนบอกแล้วว่าวัดสุมนเลิกเลยนะคะเลิกเพื่อตัววัดสุมนเองนะคะเลิกยาเสพติดนะคะเพื่อว่าเราจะได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นคนดีของสังคมนะเป็น เลือกเพื่อตัวเองนะคะเพื่อตัวเองที่สำคัญคือเพื่อตัวเองอันที่สองก็คือพ่อแม่นะคะเพราะว่าการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสารเสพติดเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้มีความสุขเลยลูกพ่อแม่ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกตัวเองเป็นคนดีพบเจอคนดีๆพบเจอสิ่งที่ดีๆทำสิ่งที่ดีๆนะ ถึงเราจะรวยจนเราไม่ว่าแต่ขอให้เราทำสิ่งที่ดีๆพอนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะคะทางดร.สุรินทร์เหล่าพัทรเกษมนะคะทาง พี่ อัยรานะคะทางชมรมอัยรานะคะทางพี่ ป้า อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่เป็นเครือข่ายของพม.ในระดับพื้นที่นะคะทางเทศบาลนะคะทางเทศบาลท่าแซะนะคะทางท่านรองนายกเทศบาลเนินสันติก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยเห็นไหมผู้ใหญ่บ้านนะคะในชุมชนแม้ว่าจะอยู่ของตำบลท่าแซะแต่ว่าผู้ใหญ่ทุกคนนะผู้ใหญ่ทุกคนมีจิตใจที่ต้องการให้ลูกเนี่ย เป็นคนดีให้ลูกประพฤติดีปฏิบัติดีแล้วลูกไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสารเสพติดอะไรทั้งปวงนะคะลูกจะได้มีอนาคตที่ดีเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปวันนี้เรามากัน ประจวบเหมาะกับเป็นวันที่ใกล้กับวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงขึ้นครองราชสมบัตินะคะวันที่4พฤษภาคมเราก็เอาวันนี้วันที่2เราก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะมา บำเพ็ญประโยชน์นะคะกับ กลุ่มเปราะบางลูกถือเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะถือเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะในสังคมนะเราก็มาให้กำลังใจนะคะมาให้กำลังใจเพื่อให้ลูกจะได้ เป็นกำลังใจที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะคะแต่ต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้ายต่างๆในสังคมที่มันอาจจะมาเยือนแต่ว่าลูกก็ปฏิเสธมันให้ได้นะคะให้ใช้จิตใจของเราเป็นสำคัญจิตใจที่เข้มแข็งให้แล้วก็คิดถึงตัวเองเป็นสำคัญนะอนาคตของตัวเองต่อไปเราก็ต้อง เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อแทนแม่นะแล้วก็จะได้เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีต่อไปนะคะก็ทุกคนวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลูกทุกคนก็ขอให้ลูกประสบแต่ความสำเร็จนะความสุขสำเร็จในทุกสิ่งที่ลูกปรารถนาในสิ่งที่ดีที่ชอบทุกประการแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ลูกเนี่ยนะคะในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยก็ขอให้ลูกนะคะ ช่วยกันจรรโลงรักษาไว้ซึ่ง ประเทศชาติของเราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะให้เราจงรักภักดีต่อ3สถาบันเนี้ยนะคะแล้วเราก็จะได้ดีด้วยตัวเองด้วยอีกทางหนึ่งแล้วก็ฝากลูกด้วยแล้วกันนะคะก็ขอบคุณมากนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกๆคนทุกเครือข่ายในการทำงานที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องวสุมนสินเจริญนะคะแม้ว่า บางท่านอาจจะไม่ได้อยู่ตำบลเราพื้นรับผิดชอบโดยตรงแต่ท่านก็มีจิตใจที่จะ มาเป็นกำลังใจให้นะจ้ะ
เอารับมอบหน่อย